ไม่มา
เขาก็ต้องอยู่แถว
ไม่ถามเอาเขาตามไม่เจอเมื่อกี้
อ้าว
มาเนาะ ตามหาหนูเหรอ
พี่จะตามหาตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ เดี๋ยวนะ
ร้อนมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าส่องส่องไฟส่องไฟ ส่องไฟ นี่คือส่องไฟ กล้องใครไม่รู้ กล้องใครนะกล้องใคร
แล้วให้ไปเอาไปทำอะไรพี่นะหลานสาว เอาใส่ข้อมือไง
เธอซิดเลย
ใส่สิน
นะคะ ไม่มาผมฝรั่งเลย
แล้วมันเอาวงใหญ่
เอาไม้ไม้
เป็นวงใหญ่ให้มัน เชื่อเขาเลย
ไม่
สลับกันไหมไม่สลับให้ให้เขาอ่ะไว้ อันนั้นมันเล็กของอันของใบมันเล็ก
โฟกัสหน้าหลังเบอร์เลยเก่ง เฮ้ยไปนิ่งๆนะ
ขอโทษค่ะ
ขอบตาดำ
ไฟแดงเมื่อวานแข่งกันลงระเบิดเถิด ก็ได้ เอามั่งดิ
เดี๋ยวนะ
ไหนมา โอ้ยไม่แล้วพี่สี พี่สี
พี่อาสี
สีไฟอ่ะ
ไฟวิถีอะไรจริงนะ
เฮ้ยอันนี้เขาไปจริงแล้วของจริงแล้ว อ๋อโอเค
เขาจะไป เออเขาจะไป
เขาจะไป